งอเลี้ยงลูกชิ้นนะ เลี้ยงลูกชิ้นหน่อย
อะไรนะพ่อ
เลี้ยงลูกชิ้นหน่อยไป
เอาเลยสั่งเอาเลย
ฮะ
ไปสั่งเอาชื่อลูกเดี๋ยวลูกทำนี้ให้เขา
พูดเลย
ชื่อลูกนี่แหละเอาไปไปสั่งมาเลยเดี๋ยวลูกจ่ายให้
คุณแม่ร้านทางในมันขายบ่ ฮะ ร้านทางในมันขายบ่
เราเพิ่นจะเข้า ยี่สิบแล้วผู้ใดใช้กินยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบแล้ว เอาไปพักสามนาที
กินไปเขาอ่ะลูก
สามนาที
กินกินยังกินลูกชิ้นติด
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเรา ไม่แกนดีนะ
น้ำพักเบรกนะครับรอบอลถูกมา เมื่อกี้พยุทธ์ ก็เรียบนะครับ มีประสบการณ์เยอะที่สุดนะครับใน หมอลำสาวน้อยเพชรแพงครับได้มาแชร์ประสบการณ์ให้ น้องๆใหม่ ฟังครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับว่าหมอลำอยู่จังใดเป็นว่าพ่อแหลมครึ่งชีวิต
เออ
เด้อมีเป็นกองมีน้ำอยู่ไปเลย
ครับ อันนี้มิกเนาะ
ไลฟ์สดครับผม
อ๋อไลฟ์สดอ๋อ
ผมไลฟ์สดครับ
มองไลฟ์สดตอนตอนนี้พักอยู่บ่นี่
ตอนนี้พักอยู่ครับ
โอเคครับ
ไปอีกประมาณอีกสามสิบนาทียี่สิบนาทีน่าก็น่าจะรอบอสโจมาก
อ๋อ
ไอ้ยังอัดอยู่เลย อัดอยู่บ่
ครับ
ยังถ่ายสดสดอยู่บ่
เจรยังหาได้สูตรแล้วดิ
อีหลามาแต่เหิง
อีหล่ามาอยู่สาวน้อยได้สองที่สองปีแล้วจ้ะ
โดนแล้ว บ่
ดี
<laughs> เตี้ย
ไปไปหากินข้าวกินปลา
อะไรนะหัวด่วน ว่าอีหยังหัวด่วนหัวด่วน อร่อยไหมอ่ะ
อะไรครับพี่น้อง ตอนนี้
หากินนี่ยังดีวะ
นี่คือข่าวเศร้าครับ
นั่นวะ นี่คือข้าวเช้าใช่ไหม
บอลนี่อยู่ ไปตัดอยู่บอล
เดี๋ยว
มาแบบวันนี้มาแบบ โอ้ย
โอ้ยเขาสิน
เสียดปากงามๆจักเป็นยังติดปากจักมากินนี่ยัง
โอ้ยเขา
โอ้ยเขาก็เลยหูแล้วมาเป็นโจรไปลักกินขนมในญี่ปุ่น
ไปตก ไปตกน้ำมาได้ใส่
ตกน้ำมาแต่ใส่โยนี่อาบน้ำหัวตามา
บ่
ใครตัวมีอันซอยเชียนชิวอยู่ซอยเชียนชิวกับตุนมาสั่น
ผู้ใดคือย่องแม่ค่ะแม่
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องพวกบช่องเยี่ยมสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
โอ้โห
ยันประท่านเขา
พี่หมอน พี่หมอน
หมอนอิงเลี้ยงลูกชิ้น พ่อฮักน้องหญิงเลี้ยงลูกชิ้น ร้านซอกุ้ง
เหรอ เออ แล้วพอมอดไปกินได้ไหมเนี่ยลูกชิ้นเนี่ย
ลุกไหมที่แปลว่าภาพลักษณ์ไหมหรือว่าลุกแบบหัวกระตือน ลุกไหม หัวกระตือนว้า
ไม่กับเพิ่งขึ้นแล้ว
เอาขณะที่รอนะครับขณะที่รอพอดีน้องอุ๋งอิงนะครับน้องอุ๋งอิง เลี้ยงลูกชิ้นนะครับเออนะครับสองกลุ่มเด้อปรบมือให้น้องอุ๋งอิงหน่อย เอาไปรับไปรับลูกไปรับ นะครับเลี้ยงลูกชิ้นขณะที่กำลังพระ
เช็ค
อาจารย์นักดนตรีด้านหลังนะครับอาจารย์ด้านหลัง
จ้า
ขอบคุณนะครับ และในการประชุมนี้ประชุมนี้ทุกแผนกเออ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่อยู่เบื้องหลั นะครับ ขอไปที่น้ำกันเด้อ
เอมี่
กำลังสินางกินเขาพอได้ยินว่ามีลูกศิษย์ฟรี
เออพอดีเลย
ตาลีตาล้านยางมาเลย
มากตัวของฟรี ไปแม่เขาแถว เขาแถวใสนี่เขาแถวใส
หลายหลายอย่างแล้วสู่พี่น้องฟังนะครับและหลายอย่างแล้วความพิเศษมาก
อ๋อ ลาอุ๋งอิ๋งกันเลี้ยงลูกชิ้นตัวละมือเนี่ย
ถือว่าเฮ็ดงานนี่ถือว่าคุ้มสุดคุ้มแล้ว
แม่ขาดถอดน้ำประทัน อะไรแม่อะไรหยกนะแม่
ลูกชิ้นหยก สโลแกนว่าไงนะ
ที่ทันใด
ลูกชิ้นหยก
เห็นมะขามไหมมันจะมีตัวหนึ่งมะขามอ่ะ ตายไปแล้วล่าสุดนี่แหละเนื้อมะขาม
กินลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นหยก
เออลูกชิ้นหยกบอเนี่ย น้องหญิงเยอะบอกลูกชิ้นหยก
เอาก็มีใครกินหรอก
มาแม่มาแม่
เอาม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 า พอหมดเอาก่อนดอก โอเค ได้แล้วเออ ลูกชิ้นจากอีลาลูกชิ้น
เพราะว่า
เอาแม่
บุคลากรสาวน้อยเนี่ยต้องครบแปดนาทีก่อนถึงจะรับลูกชิ้นได้แมันบ่
เอาแม่รับแม่
พวกครบแปดไม่ได้กินไง
โอเคได้แล้วเหมือนกัน
ก็เป็นยังน้ำจิ้มยา
บ่อยกินน้ำดอก
เอาอายก็ได้กินแล้วพลาดในครบแปดนาทีอยู่จ้ะ
แม่นบ่อันนี้ใกล้เลยเด้อนี่
เอาไกลลงมาจ้ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมาเด้อลูกชิ้นพี่น้องนะครับกินน้ำกันนะครับมื้อนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนแจกนะครับเป็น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 ผู้แจกนะฮะจาก อุ๋งอิ๋ง นะครับตอนนี้กำลัง ลิ้นน้ำจิ้มใส่ถ้วยลูกชิ้นแจก ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถือว่าจ้าอ่า น้องโซเฟียน้องโซเฟีย ไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องนะครับผมจะพอกันไหมในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ